ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดดอยมูเซอร์ใหม่นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวไปสำรวจกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวอุ้มน้องใส่เป่าจิงโจ้นะคะ เป่าจิงโจ้โอเค ไปลุยตลาดกันเลย
มาหน่อยลูก
โอเค เดี๋ยวนั่นร้านเนื้อหมูนะ เอ่อที่นี่ก็จะเป็นตลาด ผลไม้นะคะทุกคน
ชอบไหมคะชิมได้จ้า
สี่ร้อยจ้ะผลไม้ สี่โลร้อย แสงแอปเปิ้ลเอาแอปเปิ้ลไหม อืม อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
ร้อยเดียวจ้ะ
อ๋อ
อร่อยนะพี่
ได้ หม้อผักสลัด
อืม
เอาเลยไหม
จ้าสามอย่าง
เราต้องหยิบเอาอ่ะ
อ่าเอา
อะไรยี่สิบสามมาห้าสิบ
ยอดมะละหวานสามมัดเอาสามมัด ได้จานหนึ่งพอดีไหม ชา อันนี้ชามะลินะคะ เท่าไหร่อ่ะสี่สิบบาทห่อ ห่อละสี่สิบ นี่ชาอู่หลง ชาอู่หลงเท่าไหร่ อันอันนี้เท่าไหร่คะ
สี่สิบหมดเลย
อ๋อสี่สิบหมดเลย เอาอันนี้
เอากี่ห่อดีคะ
เอาสองห่อ
สี่สิบบาท
ลูกพระเจ้าห้าพระองค์เครื่องรางของขลังนะทุกคน เนี่ย ก็เป็นเครื่องรางของขลังไป
แคบหมู
เอ้ยบัวหิมะ
เอาแคบหมูป่ะ
แคบหมู เอาแบบไหน
เอาแบบนี้
จ้ะ
อ่ะอันนี้ แล้วก็น้ำพริก ใส่ไง
อันนี้สี่ถุงร้อยเดียว
อ๋อ
อ๋อเอาแบบนี้
อันนี้เป็นไร้มันเอาไปไหนคะ
เอาแบบไร้มันดีกว่า
จ้ะ
แล้วก็อันนี้น้ำพริก
เอาสี่ถุงน้องร้อยเดียวนางอร่อยนะ
ตลาดจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ยเราก็ไปเจอ เห็ดหลินจือด้วยนะคะใหญ่ มากเลยขมิ้นชันก็มีนะคะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันต่อนะคะ
สตรอเบอรี่ เนี่ยร้านหมู หมูใหญ่มากเลยอ่ะ
ครึ่งโลร้อยห้าสิบ
โลละสามร้อยวะ
อืม
อันนี้
แปดสามสิบหกร้อยหกสิบ
มาอยู่ว่าโอ้ไป
อืมอืม
อ๋อครึ่งโลครึ่งโล
ไม่เลยมาก็จับไปช่วยกันมาเลย
เราเดินอยู่สักพักนะคะ ทุกคนก็มาเจอร้านกาแฟสดมูเซอร์นะคะ ข้างหน้าร้านจะมีต้นกาแฟสดอยู่นะคะ ลูกสวยมากเลย
เฮ้ยทุกคน กาแฟ ต้นใหญ่มากเลยอะที่บ้านไม่ได้เป็นอย่างนี้อะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็เลยเดินทางต่อไปอีกตลาดหนึ่งนะคะ เป็นตลาดมูเซอเก่านะคะ ไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตลาดดอยมูเซอเก่านะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยนะคะ
บรรยากาศข้างในนะคะ สินค้าก็จะคล้ายๆกับมูเซอร์ใหม่นะคะ แต่ว่าเยอะกว่าแม่ค้าเยอะแล้วก็กว้างกว่านะคะ ผลไม้ก็เยอะเช่นกัน ที่เด่นๆนะคะ ก็จะเป็นแคบหมูนะคะทุกคน แล้วก็ผักผลไม้สดๆนะคะ
คล้ายๆกันเนาะ ว่าอยากกินอันนี้อ่ะ อ๋ออันนี้แบบสุก อันนี้แบบอันนี้นะ อุตส่าห์ เอาดีกว่า อันนี้เท่าไหร่ร้อยหนึ่งเหรอ ที่นี่ก็เยอะใหญ่กว่า ตลาดใหม่นะคะ อันนี้เป็นตลาดเก่า ตอนนี้เรากำลังตามหาน้ำมันพืชนะคะทุกคน อันนี้โลเท่าไหร่ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้อบัวหิมะนะ เออ เดี๋ยว ซื้อบัวหิมะหน่อย เอา
เอาเท่าไหร่ดีคนสวย
เอาสามโล ตลาดปิดกี่โมงคะ
น่าจะประมาณทุ่มนึงอ่ะ
โอเค ของเพียบเลยทุกคน ได้เยอะเลย อันนี้โอเค
มาเจ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาองุ่น
ได้นะครับผมถุงละยี่สิบครับถุงห้าสิบครับ
อันนี้ อันนี้พริกไทยดำอันนี้
ไข่ขาวครับ
อ่าใช่ค่ะ
สามถุงห้าสิบครับรวมไม่ผักชีนี่ได้ครับ
แล้ว แล้วอันนี้ผักชีเอาไปปลูกเหรอ
ครับผมเอาไปมาหมูมาไก่ก็ได้
อ่าโอเค อ๋อมีไส้อั่ว
กินได้นะคะ
ไปดูวิว อู้ วิวดีอ่ะ
แต่สายไฟป้อม
โอ้นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ทุกคนวิวดี โอเค เดี๋ยวเราไปที่พักกันก่อนนะคะ ได้เยอะเลยทุกคน เอ้ยเขาขายอะไร ขายไก่ปะ
รวมรถได้นะนี่
ไม่ไม่ไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาแบบ
ทุกคน เยอะมากเลย ไปสองตลาดได้ของเพียบเลย นี่ไม่ใช่วันกลับนะ อันนี้คือวันแรก โอเค เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวกลับรีสอร์ทกันค่ะ